วันนี้มีโอกาสมาเดินเที่ยวชม แถบเขาเรียกอะไรนะ ป่าชายเลนไหม บรรยากาศดีครับ มีป่าไม้ร่มรื่นเลย ป่าไม้ร่มรื่น ความเป็นธรรมชาตินะครับ สวยงาม ไปไหนต่อครับไปไหนต่อ โอ้บรรยากาศดีจังเลย เดินมาไม่เห็นคาเฟ่นะครับ ไฮเดนคาเฟ่ หนึ่งร้อยสามสิบเมตร เดินไปนะครับ เดินไป ไฮเดนคาเฟ่นะครับ เราเจอแล้วว่าจะไปไหน แต่ขอไปนั่งกินกาแฟสักแก้วก่อน อันนี้อะไร กิจกรรมเยี่ยมชมการท่องเที่ยวโดยยั่งยืนพื้นที่คุ้งบางกระเจ้า Explore the Unseen Thailand นะครับ เออสวยอะ เดินไปนะครับ เดินไปต่อ เดินไปน่าจะทะลุแม่น้ำเจ้าพระยาละ บรรยากาศดีครับ อันนี้ต้นอะไรเอ่ย โอ้ทุกอย่างยังเป็นธรรมชาติแบบป่าโกงกางสวยงามครับ